หน่องธนาลาสิกขาแล้วหลังบวชศึกษาพระธรรมหนึ่งเดือน แฟนๆร่วมอนุโมทนา หลังจากก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริลักษ์ได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ วัดประทุมวนาราม ราชวรวิหาร ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเรียบง่าย มีเพียงครอบครัวและคนสนิทที่ร่วมอนุโมทนาบุญโดยเจ้าตัวตั้งใจบวชหนึ่งเดือน ล่าสุดวันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่องธนาได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองสึกแล้ว ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า ลาสิกขา งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญอย่างล้นหลามค่ะ